ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนในเรื่องมันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เขียนมาอ่อนอ่อนสอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอ้ำหมกปักหนุกหนักเขาจับเขาจีบตกใจและตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจังโอ้ย เสียดายจัง อยากกินแตงโมทำไงดีเนาะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนในเรื่องมันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เขียนมาอ่อนอ่อนสอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะเล่นท่าไหนดีความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอ้ำหกปักสนุกหนักพอจับเขาจีบตกใจแล้วก็โดดขึ้นขี่แม่ เสียดายจังโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเสียดายจัง หมดพอดีจ้า เฮ้ย สนุกกันตั้งแต่30ยังแจ๋ว
สาวหิวควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุ30ทำไมยังสวย ยังเด็กยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังละมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยปากก็ยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรืออายุมากแล้ว50ก็ยังแจ๋ว แจ๋วเสียเกินแม้มือทำอะไรมานะดัก อีแม่เบาเราเนื้อตังละดอกเอ้ยว่ามันเอามาตอนละ30ขอแม่แก้มสองอีก30ดูสิยังสวย เยอะ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนหน้าที อีแม่มะพร้าวเนื้อตาละนองเอ้ยมาพันเอามาตอนละ30ขอแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย สวยมาก สวยมากเลย จ้า เดี๋ยว ยกย้ายต่อเนื่องใช่ อยู่กับพี่โอเล่ครับผมยาวไปเลย อาช่างเธอคนงามขอไปตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา วันตามองหน้าทำเมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จนก็ไรเงินดังยังต้องน้องบอกว่าโส ใครลง น้องคงไม่ใครเต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา อาไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละพวงก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้าแม่ผู้จะเป็นดารากลางแม่ วันนี้พี่รับมาด้วยเหรอ เหรอ แม่ผู้ไก่ไข่ลง น้องคงไม่ไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละพวงก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้าแม่ผู้จ้าเป็นดารากลางแปลงเอวมา สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวไม่ไปนา ไม่ดอกคอตะวัน นิทานก็นอนหมดแรง แม่นายไกลลง จากดงระวังจะส่งแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลือน้อยนอนตามซอยโศกโศก ลูกคอ อย่าไปอย่าไป
แบบนี้มันจะดูน่าเบื่อไป
ฮะ
สายโชว์สายโชว์
หมดแล้ว
ยกเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ห่อให้ด้วย
ห่อให้ด้วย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 อ้าวห่อให้ด้วย แหมพ่อรูปหล่อห่อให้ด้วย
โอ้ย
พี่หยัน
สวัสดีพี่หยันด้วยนะจ๊ะ อะไรนะอยากหอมโอเล่อ๋อ
ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เมื่อวานเพิ่งแลกลิ้นกันไป
ว้า
วันนี้จะมาหอมแก้มได้ยังไงเอาพี่อู๋บ้างดีกว่า ไปไม่ถูกทีนี้
อยู่เป็นก็ไม่ว่ากันเนาะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณพี่ๆด้วยขอบคุณ FC น้องๆนางรำด้วยนะครับผมที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะพี่นานะครับอยากให้พี่ๆสนุกกันอย่างเต็มที่กันเลย
จ้า ครับ
นะครับผมก็สำหรับวัยรุ่นไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเดี๋ยวดึกๆอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมีงานเพลงร่วมสมัยให้วัยรุ่นเต้นกันด้วย
จริงหรือ
จริงสิ
วันนี้เสียงมันเป็นไรนะฮะวันนี้
วันนี้เสียงยังไม่ตื่นแต่คนตื่นแล้ว
อ๋อ นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมก็เดี๋ยวมีร้อนหนาวฝนนะครับผมก็อาจจะไม่สบายกันได้นะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมพวกเราทีมงานเป็นห่วงทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะครับ
นะ ครับผม ครับก็วันนี้ก็สั่งเบียร์สั่ง อะไรได้เลยนะพี่นานะครับผมแล้วก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งนะครับอย่านำแอลกอฮอล์ชนิดอื่นนะครับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับเข้ามาด้านในลานเบียร์นะพี่นาเพราะว่าผลิตภัณฑ์เบียร์ช้างของเราแอลกอฮอล์เนี่ยถึงใจอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะพี่นานะครับก็เข้ามานั่งกันได้นะครับเก้าอี้นี่นั่งฟรีได้เลยด้านหน้านะครับผมมาไม่มีแบบคิดเงินคิดอะไรเลยเนาะนะครับผมให้พี่ๆได้นั่งดูน้องๆนางรำแล้วก็ได้ร่วมสนุกได้นั่งจิบเบียร์กันด้วย
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปร่วมสนุกกันยังอยู่ในช่วงของย้อนยุคกันอยู่
จ้ะ
นะฮะอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็รอบหน้านู้นเดี๋ยวจัดให้วัยรุ่นเต้นกันสักรอบหนึ่ง
สลับสับเปลี่ยนกันไปด้วย
ครับผมเดี๋ยวพวกเราจะค่อยๆขยับนะครับผมขยับสเต็ปขยับจังหวะกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้อยู่ในจังหวะเก่าๆครับในจังหวะตะลุงกับรักพี่ไข่นุ้ยแล้วกันครับส่งต่อครับ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่ น้อย รักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะพี่ พี่มาพี่โมก็เจ้าก็เจ้าพี่แทงพี่ลวงบางล็อกบางลีอื่นมากมีไม่เคยสนใจ รูปหล่อมาเลในตา น้องเสนอข้าวทองเงินทองไหม วันก่อนในหูตัวละชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่จะเป็นรถไฟเลยไหม ต้องการ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามันหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่นปะการังสวยงามสีขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียงอนามาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่ น้อยแฟนก็สมุยลืมลอย ใครอื่นเป็นน้องมาชอบไม่พาน้องไปน้องฟันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใสหาดสวยเสด็จเห็นไข่มุกแห่งอันดามันหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปะการังสวยงามสีขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียงอนามาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใคร สักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่ นุ้ย แฟนก็สมุยลืมลาย ใครอื่นเป็นน้องมาเช่าไม่พาน้องไปน้องฟันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ
ยวนยาเลยวนละไม่ยวนยาเลหัวใจละว่าเวไม่รู้จะเร่ไปหาใคร จะซื้อแปลยวนเลยละที่สายละย้อนละย้อนจะให้น้องนอนละเช้าไฟละไฟ เริ่มลิ้นไรยุงเอ้ยละมายุงละมาตาย จะคอยฟัดไฟไม่ให้ยุงบินมา ตามองตาสายตาแล้วก็จังมองกันรู้สึกเสียวสั้นอุรา จะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มและได้แต่อมยิ้มและมองหน้า อยากมาเธอยิ้มมา สะดุดหูตา เจ้าชอบมาดีคนดีและของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มากเรื่องยอเดินไปไหนแล้วผู้ชายติดรอเรื่องเอ้ยไปยอจะให้คุณพ่อและไปขอทำเมีย ไกลแล้วก็ไปอีกนิดนะชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยรำไปละสาวน้อยอีกหน่อยแล้วคงหายเมื่อยเพลียอยากบอกว่ารักยังไม่กล้าควันตาไม่ยอมเราเคลียร์คิดไปแล้วหัวใจละเอียอยากหาเมียในวงลำวง งามแสงเดือนมายืนสักลางามไปหน้าไม่นิ่มอนงรำยักเอวน้ำมาอย่างไรรำไกลๆแล้วหัวใจมันงงฉันรักเธอนะเมื่อพวงขอไปส่งที่บ้านน้องเอาไหม แจ่มละจีนังการดังงามตาจึงแม่ปันใจคืนนี้นะฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวละหาลูกสะใภ้ละฝากแม่สักคนหาลูกสะใภ้ละฝากพ่อสักคน
เดินทางกันไปเรื่อยแล้วกันจ้า
กับผลงานเพลงของสังทองสีใสครับ
อ่ะครับผมจะอยู่ต่อกับพี่จินแล้วกันนะ
กินบอดละดอนสลาขอลูกตาผมละพาพี่เคยไปเดินขายวีและขายยาตามพารถอู่ทองเมืองสุพรรณถิ่นบ้านฉันอันสวยสดชีวิตช่างรันทดโอ้ความหลังเจ้าสังทอง และบุญพาให้ได้ดีอยู่ดนตรีจุรารัตน์คุณครูและผู้ช่วยหัดอัดแผ่นเสียงเพียงนำรงผู้มนใจประเสริฐให้กำเนิดและชื่อสังทองดาวเด่นเป็นนักร้องนาอัปลักษณ์ของนักเลง ดวงดังรังไม่หยุดกระจุดทั่วไรก็ไม่อยู่กรมนากราบราผู้ตั้งวงไม่ใจและวงเวงกำเก่าแต่ชาติก่อนย้อนกลับมาทมตัวเอง โชดช่วงดวงนักเลงถึงธนาและเข้าหาตรา